สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักครับ มาผ่อผมทำลิ่มด้ามจอบนะครับ สำเร็จครับ <laughs> ก๋านทำลิ่มจอบนะครับ ก็เอาไม้ครับ เป๋นไม้สักนะครับ ไม้เนื้ออ่อนเหนียว ไม้ปานก๋างครับ เหนียวๆ นะครับ ไม้เหนียว ถ้าไม้เนื้อแข็งมันจะแตกครับ ต้องไม้ปานก๋างเป๋นไม้สักนะครับ ด้ามนี่ก็เป๋นไม้แดงครับ ด้ามนี่ก็โบราณแล้วครับ <laughs> แข็งมากครับ <laughs> แข็งมาก ใช้ได้ เป๋นจอบได้เลย <laughs> ฮ่า ไปขุดดินได้เลยครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขออำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ และก็เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ